เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ย่ำ ลูบเทือก <laughs> แต่มันไม่เป็นเทือกครับมันเป็นน้ำขัง เอ่อหอยเยอะครับ คืองี้ขังน้ำไว้คืนนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะฉีดยาหอย แล้วก็ พรุ่งนี้ที่คุยกับเขาว่าจะให้เขามาเซาะ ร่องน้ำ ตอนเย็นก็ให้เขาไปเซาะร่องน้ำ ก่อนหว่าน ตอนเช้าวันที่สิบเลย เราก็จะได้ ฉีดยาหอยให้มันข้ามคืน หอยมันจะได้ตาย หอยมันเยอะครับไม่งั้น ไปฉีดหลังหว่านข้าวเดี๋ยวไม่รอดนะครับมันต้องเนี่ยน้ำขังกำลังดีครับ จะได้ฉีดยาหอยเลย โอเคครับเดี๋ยวแจ้งยอดไป สวัสดีครับ